Xin chào quý vị và các bạn นะคะ สวัสดีแฟนเพจเวียดนามวันละนิดทุกคนนะคะ และคนทั่วไปนะคะที่ยังไม่ได้ติดตาม ทางช่อง YouTube ของเรานะคะ ก็ยังไงก็ช่วยติดตามด้วยนะคะ เพราะว่า ซีนวันนี้ก็ซินก็จะมาสอนฟรีอีกแล้วนะคะ เป็น EP 4 วันนี้เราจะเรียนเรื่องวรรณยุกต์เกี่ยวกับภาษาเวียดนามนะคะ ภาษาเวียดนามนะคะ อย่างที่ทุกคนพอจะทราบกันดีนะคะว่า ภาษาไทยกับภาษาเวียดนามนั้นนะคะ มีความคล้ายคลึงกันมากกว่า 80% หรือประมาณ 80% ได้เลยแหละนะคะ ภาษาไทยมีวรรณยุกต์ไหม มีเหมือนกัน เอกโทตรีจัตวาถูกไหมนะคะ ภาษาเวียดนามก็มีวรรณยุกต์เหมือนกันนะคะ วันนี้เราจะมาเปรียบเทียบนะคะ วรรณยุกต์ไทยกับภาษาเวียดนามมีความคล้ายคลึงกันยังไง แล้วก็มีบางตัวที่ไม่เหมือนภาษาเวียดนามไม่เหมือนภาษาไทยก็มีนะคะ โอเคนะคะ เรามาเข้าเรื่องกันเลยดีกว่านะคะ วรรณยุกต์ภาษาเวียดนามนะคะ จะมีประมาณนี้ นะคะ มีทั้งหมด 6 เสียง 5 รูป 6 เสียง 5 รูปนะคะ มันมีรูปกับไม่มีรูปด้วยนะคะ วรรณยุกต์แรก ภาษาเวียดนามเรียกว่าวรรณยุกต์งาง งางนะคะ งาง ไม่มีรูปนะคะ ไม่มีรูปก็คือในตัวอักษรภาษาเวียดนามสมมุติว่านี่เป็นคำนะคะ เป็นคำของมัน มันจะไม่มีอะไรอยู่ข้างบน ไม่มีอะไรอยู่ข้างล่าง นะคะ เช่น คำว่า นะคะ เดี๋ยวจะสอนทีละวรรณยุกต์แล้วก็ยกตัวอย่างให้ดูนะคะ ตรงนี้นะคะ วรรณยุกต์แรกนะคะ วรรณยุกต์งาง งางก็คือไม่มีรูป ไม่มีรูปหมายถึงอะไร นะคะ มันไม่มีอะไรอยู่ข้างบนและข้างล่างนะคะ เช่นคำนี้อ่านว่า มาง มางแปลว่านำอะไรอะไรไปด้วยนะคะ นำนะคะ มาง เมออางมางนะคะ วิธีการสะกดเดี๋ยวซินก็จะพาสะกดในคลิปหน้านะคะ แต่ว่านี้จะสอน องค์ประกอบของภาษาเวียดนามก่อนนะคะ อันนี้ก็จะเป็นอ่านว่ามางนะคะ มาง มาง หรือคำว่าซาง ซาง ซางที่เรียกว่าเดินไปอะไรประมาณนี้นะคะ หรือคำนี้อ่านว่าแกงนะคะ แกงที่แปลว่าแกะที่แปลว่าแกงเหมือนภาษาไทยเลยนะคะ แกงจืด แกงนู่น แกงนี่อะไรอย่างนี้นะคะ หรือคำว่าโตย โตยที่แปลว่าฉัน บางคนอาจจะสงสัย เอ้า ไม่มีอะไรข้างบนแล้วอันนี้คืออะไรนะคะ อย่าลืมว่าคลิปที่แล้วนะคะ ที่ซินแนะนำมาว่านะคะ ให้จำรูปแบบตัวสระ หรือตัวพยัญชนะดี เพราะว่ามันอาจจะมีอะไรอยู่ข้างบนข้างล่างนะคะ แต่อันนี้มันก็คือรูปของมัน มันไม่ใช่วรรณยุกต์นะจ๊ะ ตรงนี้คือสระโอนะคะ ไม่เกี่ยวกันนะคะ ต่อไป คำนี้โตยแปลว่าฉันนะคะ ต่อไปคำว่าคง คงนะคะ คงตรงนี้ก็เป็นสระโอนะคะ ตรงนี้ไม่ใช่วรรณยุกต์นะคะ เป็นสระโอ คงแปลว่าคงมีหลายความหมายนะคะ แปลว่าไม่ ก็ได้ แปลว่าไหมก็ได้ ถ้าคงตัวนี้อยู่ท้ายประโยคแปลว่าไหมนะคะ เป็นประโยคคำถาม หรือแปลว่าศูนย์ก็ได้นะคะเลขศูนย์ประมาณนี้นะคะอาจจะมีหลายความหมายนะคะภาษาเวียดนาม มีคำพ้องเสียงนะคะแล้วก็คำพ้องรูปเยอะมากก็เดี๋ยวจะค่อยๆสอนไปนะคะนี่ก็คือวรรณยุกต์งางก็คือเสียงสามัญเรานั่นเอง ต่อไปวรรณยุกต์ที่2วรรณยุกต์เหียนเหียน เหียนนะคะ เวลาการออกเสียงคำว่าเหียนเราจะต้องออกเสียงควบตัวนี้ด้วยนะคะตัวนี้เป็น คล้ายๆเสียงควบเหมือนภาษาไทยมีคำว่ากว้างขวางเราก็จะต้องออกเสียงเราจะไม่ออกขวางหรือกวางนะคะอันนี้เราก็จะไม่ออกเสียงฮุเยนอะไรอย่างนี้ก็ได้ นะคะเราออกเสียงควบไปเลยเหียนเหียน สัญลักษณ์มันเห็นไหมคะตรงนี้คือสระเอนะคะ ตรงนี้คือวรรณยุกต์นะคะวรรณยุกต์เขานะคะจะขีดลงไปทางด้านขวาหรือใครบางคนจะจำไปว่าขีดขึ้นไปทางด้านซ้าย ก็แล้วแต่ความสะดวกของแต่ละคนที่ถนัดจะจำแบบไหนนะคะเสียงเหียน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 ถ้าเราได้ฟังมันจะคล้ายๆเทียบกับภาษาไทยก็คือเสียงไม้เอก นะคะเสียงไม้เอกของภาษาไทยเรานั่นเองนะคะต่อไปเสียงที่3เสียงซัก ซักนะคะอย่าลืมว่าตรงนี้คือสระนะจ๊ะ ส่วนตัวนี้คือวรรณยุกต์นะคะต้องแยกให้ออกว่าอันไหนเป็นสระอันไหนเป็นวรรณยุกต์อันไหนเป็นพยัญชนะนะคะ คำนี้อ่านว่าซักซักผ้าค่ะซักซัก นะคะเสียงตรงนี้นะคะสัญลักษณ์จะเป็นแบบนี้ขีดไปตรงข้ามกับเหียนนะคะตรงนี้เสียงซักซักซักทุกคนฟังซักซักซักมันจะเป็นเสียงอะไรคะ นะคะมันจะเป็นเสียงที่ออกภาษาไทยก็คือเสียงวรรณยุกต์ตรีนะคะหรือบางคำก็เป็นจัตวาก็มีนะคะแต่ซินจะขออนุญาตไม่ลงลึกว่าคำไหนมันจะควรจะเป็นเสียงตรีคำไหนมันควรจะเป็นเสียงจัตวานะคะเดี๋ยวลงลึกมากไปทุกคนจะงงนะคะจริงๆแล้วรายละเอียดปลีกย่อยมันมีเยอะอยู่แต่ว่า ซินเน้นให้ทุกคนเอาไปใช้ในชีวิตประจำวันได้จริงนะคะ ไม่ต้องลงรายละเอียดมากก็ได้นะคะประมาณนี้ซักนะคะ ถ้าเทียบกับภาษาไทยก็เป็นเสียงตรีนะคะไม่ก็เสียงจัตวามันแล้วแต่คำนะคะ ต่อไป อ๋อลืมยกตัวอย่างนะคะดูเดี๋ยวสอนหมดแล้วค่อยยกตัวอย่างแล้วกันนะคะต่อไปอันที่4เสียงหนัง หนังนะคะหนังก็คือจุดข้างล่างนะคะจุดข้างล่างหนัง หนังก็คือเสียงหนังแปลว่าหนักก็คือถ้ามีจุดตรงนี้เสียงมันจะหยุดลงทันทีนะคะแล้วมันจะหนักลงด้วยนะคะแล้วก็จะยกตัวอย่างคำต่อไปต่อไปวรรณยุกต์ที่5วรรณยุกต์หอยหอย อันที่5กับอันที่6มันเป็นเสียงที่ไม่มีในภาษาไทยนะคะเป็นเขาเรียกว่าวรรณยุกต์เสียงเคลื่อน เสียงเคลื่อนก็คือเสียงมันจะไม่นิ่งค่ะเสียงมันจะเคลื่อนไปเคลื่อนมาอะไรอย่างเงี้ยนะคะ หอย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 ถ้าฟังดีๆมันจะคล้ายๆเสียงไม้เอกไม้เอกก็คือเสียงเหียนตรงนี้แต่เหียนมันจะไม่มีการเคลื่อนเสียงแต่หอย หอย เสียงเป็นลักษณะเครื่องหมาย question mark แต่ไม่มีจุดข้างล่างนะคะ เป็นเครื่องหมาย question mark เหมือนกันเลย หอย ก็คือเสียงมันจะขึ้นลงนิดนึงแล้วมันก็จะ ดิ่งลงไปนะคะ หอย หอยนะคะ เวลาออกเสียงถูกต้องเราจะต้องเขียนด้วยนะคะ เพื่อแบบ เป็นลักษณะของการดึงเสียงลงไปนะคะ หอย หอย หอยนะคะ เสียงจะดึงลงขึ้นลงนิดนึงนะคะ แล้วก็ดึงลงนะคะ ประมาณนี้เสียงหอย คล้ายๆไม่อีก ต่อไป เสียงที่6เสียงหงา หงานะคะ ตัวเหมือนตัวหนอนเห็นไหมคะ เสียงมันจะดีดขึ้นนะคะ ลงก่อนนิดนึงแล้วมันจะดีดขึ้นหงา หงานะคะ เสียงเหมือนคนสะอึก นะคะ เหมือนคนแบบเรากำลังจะพูดคำไหนคำหนึ่งแล้วอยู่ดีก็สะอึก หยุดไปชั่วสัก ประมาณเสี้ยววินาทีนะคะ แล้วก็พูดต่อหงาหงานะคะ ประมาณนี้ เสียงเหมือนคนสะอึก เสียงนี้คนเวียดนามเขาเรียกว่าหงานะคะโอเค มาทวนอีกครั้งหนึ่งนะคะ มีทั้งหมด 6 รูป 5 เสียงวรรณยุกต์ภาษาเวียดนาม วรรณยุกต์แรก งาง งางไม่มีรูปนะคะ ไม่มีรูปแต่เป็นเสียงสามัญ นะคะ เสียงสามัญ เช่น ยกตัวอย่างคำว่า มาง มาง ซาง ซาง แกง แกง เสียงสามัญหมดเลยนะคะ เสียงสามัญ ต่อไป โตย โตย คง คง นะคะ ประมาณนี้นะคะ นี่คือเสียงสามัญ ต่อไป เสียงที่2เสียงเหียน เหียนนะคะ เหียน เทียบกับภาษาไทยก็คือไม้เอก รูปแบบวรรณยุกต์มันจะเป็นแบบนี้นะคะ เสียงเหียน นะคะ เสียงเหียนตรงนี้ เตียน เตียน เห็นไหมคะ เสียงคล้ายๆกับคำว่าเหียนเลย นะคะ เหียน เตียน นะคะ เตียน เตียน คำนี้ถ้าเขียนเป็นภาษาไทยก็เป็นไม้เอกเหมือนกัน ตอเอียนอเตียน ไม้เอกเตียนนะคะ เตียน เตียนแปลว่าเงินนะคะ ต่อไปเจ้า เจ้า เจ้า นะคะ เจ้า คำนี้ก็เสียงเหียนเหมือนกัน บา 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 คำนี้แปลว่าคุณย่าคุณยายนะคะ ประมาณนี้นะคะ เจ้าแปลว่าสวัสดีนะคะ เว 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 แปลว่ากลับนะคะ กลับ ตรงนี้คือสระนะคะ ต้องแยกให้ออก ตรงนี้สระ ตัวนี้ค่อยเป็นวรรณยุกต์นะคะ ต่อไป ไง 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 ซินน่าจะเขียนผิดนะคะ ต้องขอโทษที ตรงนี้น่าจะเป็นตัว e สายนะคะ e สาย นะคะ ไง คำนี้ไงแปลว่าวันนะคะ วัน นะคะ ไง ไงแปลว่าวัน นะคะ ข้อสังเกตของการเขียนวรรณยุกต์นะคะ เขาจะเขียนตรงที่สระนะคะ แล้วก็เขียนซ้อนขึ้นไปข้างบนนะคะ ไม่ว่าตัวสระนั้นจะมีสัญลักษณ์อะไรข้างบน เขาก็จะเขียนทับขึ้นไปอีกนะคะ ประมาณนี้ นะคะง่ายง่ายนะคะ ประมาณนี้ ต่อไปเสียงที่3เสียงซัก ซักก็คือเสียงไม้ตรีหรือไม้จัตวานะคะ ของภาษาไทย ลองมาดูตัวอย่างกัน เถย เห็นไหมคะ เสียงซัก เถย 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 นะคะ มันจะไม่ตรี ไม่เสียงตรีก็เสียงจัตวานะคะ เถย เถย นะคะ เถยแปลว่าพบเห็น อะไรประมาณนี้นะคะ จุก จุกนะคะ จุกคำนี้แปลว่าอวยพรให้ จุดจุกหมึงนำเหมย เคยได้ยินไหมคะ จุกหมึงนำเหมย สวัสดีปีใหม่ นะคะ ประมาณนี้ ต่อไป กาย กาย เสียงตรงนี้นะคะ อย่างที่เคยสอนในคลิปแรกๆนะคะ กาย เสียงตัวนี้จะติดลำคอนะคะ กาย กาย เราจะไม่ออกเป็นกาย ถ้ากายจะเป็นตัวอื่นนะคะ แต่ตัวนี้เป็นลักษณะพิเศษของภาษาเวียดนามนะคะ กาย กาย คำนี้แปลว่าผู้หญิงนะคะ ต่อไป กอ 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 คำนี้แปลว่ามีนะคะ ต่อไป โบ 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 แปลว่าคุณพ่อนั่นเองนะคะ อันนี้คือเสียงซัก นะคะ จากที่สังเกต 3 เสียงนี้ยังไม่มีเสียงเลื่อนเลยนะคะ ออกเสียงตรงๆเลย โบ กอ กาย กาย นะคะ จุก เถย ต่อไปวรรณยุกต์ที่ 4 วรรณยุกต์หนัง หนังก็คือจุดข้างล่างนะคะ ถ้ามีจุดข้างล่างปุ๊บเสียงที่เกิดจะสั้นลงแล้วก็หยุดลงทันทีนะคะ อย่างเช่นคำนี้ สมมุติว่าคำนี้ไม่มีจุดข้างล่าง ออกเสียงเป็นแม่ แม่ แม่แปลว่ามะขามนะคะ ทีนี้พอมีจุดปุ๊บ เสียงมันจะสั้นลงจากแม่เป็นแม่ แม่ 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 คำนี้แปลว่าคุณแม่นั่นเองนะคะ ต่อไป แห่น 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 นะคะ แห่น คำนี้แปลว่าพบ นะคะ แห่นกับลายพบกันอีกครั้งหนึ่งอะไรประมาณนี้นะคะ ต่อไป บั่น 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 นะคะ บั่นแปลว่าเพื่อนนะคะ ฮอก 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 นะคะ คำนี้แปลว่าเรียนนะคะเอง อย่างเช่นตอนนี้เรากำลัง học tiếng Việt นะคะ เรากำลังเรียนภาษาเวียดนามนั่นเองนะคะ ต่อไป นะคะ ดอกจันเอาไว้เลย 2 เสียงนี้นะคะ เสียงที่ 5 กับเสียงที่ 6 เป็นเสียงเลื่อนนะคะ ดอกจันเอาไว้เลยนะคะ เสียงเลื่อนเป็นยังไง ดูตัวอย่างคำศัพท์นะคะ วรรณยุกต์ต่อไปวรรณยุกต์ที่ 5 วรรณยุกต์หอย เสียงเลื่อนลงนะคะ ดึงลง เออ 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 นะคะ มันจะคล้ายเออ แล้วมันเสียงมันก็จะดึงลงต่ำ เออ เออ นะคะ ตรงนี้ เออ แปลว่าอยู่ที่นะคะ หอย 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 เวลาเราออกเสียงเราจะต้องกดคางลงด้วยนะคะ เพื่อให้มัน เพื่อจะได้ออกเสียงได้คล้ายที่สุดนะคะหอยหอยหอยแปลว่าการถามนะคะ ดอ ดอ ดอสีแดง สังเกตได้ว่าถ้าสมมุติว่าซินออกเสียงเหียน นะคะที่บอกว่าเสียงไม่คล้ายเหียน ดูดีนะคะบาบา บาอันนี้ออกเสียงตรงๆไม่มีการเคลื่อนเสียง ต่อไปดอดอดอนะคะเสียงซินจะเคลื่อนลงต่ำนิดนึงนะคะตรงนี้ดอ ต่อไปคำนี้ กามเอิญ กามเอิญกามเอิญนะคะกามเอิญก็คือขอบคุณนั่นเองดอแปลว่าสีแดงนะคะอันนี้เป็นเสียงเคลื่อนลงต่อไปวรรณยุกต์สุดท้ายนะคะวรรณยุกต์หงา หงานะคะเสียงเหมือนคนสะอึกสะดุดไปนิดนึงนะคะสะดุดไปเสี้ยววินาทีหยุดเสียงไปเสี้ยววินาทีแล้วก็พูดต่อดีดขึ้นนั่นเอง เสียงมันดีดขึ้นนะคะมีคำว่าอะไรบ้างนะคะยกตัวอย่างแส แส นะคะเสียงจะดีดขึ้นแสนะคะแปลว่าจะนะคะ ต่อไปโจ โจ โจนะคะโจ โจคำนี้แปลว่าที่นั่นเอง นะคะและคำนี้นะคะ เป็นนามสกุลของคนเวียดนามที่เยอะมากนะคะตรงนี้เป็นนามสกุลของคนเวียดนาม อ่านว่าเหงียนเหงียน เหงียนนะคะเหงียน เราจะต้องออกเสียงควบด้วยเพราะว่ามีเสียงตัวนี้ด้วยนะคะเหงียนเหงียนนะคะ ต่อไป เดีย เดียเดียนะคะเดีย สังเกตได้ว่าเสียงซินจะดีดขึ้นนิดนึงนะคะเดีย เดียแปลว่าจานนั่นเอง ต่อไปคล้ายๆออกเสียงคล้ายๆกันดัวดัว ดัวนะคะดัวคำนี้แปลว่าตะเกียบนั่นเอง นะคะทีนี้นะคะการสังเกต ข้อสังเกตของการใส่วรรณยุกต์นะคะทบทวนอีกรอบ ข้อที่1นะคะการใส่วรรณยุกต์ก็คือเขียนทับขึ้นไปข้างบนนะคะ เขียนทับขึ้นไปข้างบน ข้างบนไหลข้างบนสระ นะคะ เช่นคำว่าเว อันนี้คือสระถูกไหมคะใส่วรรณยุกต์ซ้อนขึ้นไปอีกนะคะเราจะต้อง สังเกตได้ว่าตรงไหนเป็นวรรณยุกต์นะคะถ้าเราไปจำสับสนว่าตรงนี้เป็นวรรณยุกต์นะคะคือผิดนะคะตรงนี้เป็นสระนะคะ หรือข้อที่2ถ้าสระตัวนั้นเป็นอีหงันนะคะ ถ้าสระตัวนั้น เป็นอีหงันตัวนี้นะคะ วรรณยุกต์ที่ใส่จะตัดจุดออกพูดง่ายคือจะเขียนทับจุดนะคะเขียนทับจุดไปเลย เช่น คำว่าเดียนะคะเดียเห็นไหมคะจุดจะหายไป นะคะเช่น นะคะ จุดจะหายไปนะคะ เพราะว่าวรรณยุกต์เขาใส่ทับไว้ข้างบนนะคะ ตรงนี้เดียเดียแปลว่าอะไรคะ จานนั่นเองนะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะ คลิปนี้นะคะ สามารถดูย้อนหลังได้ ฉะนั้นซินอาจจะไม่ได้ทบทวนมากนะคะ เพราะว่าถ้าคลิปยาวมากนะคะ ก็เกรงว่านะคะ คนที่เรียนอาจจะสับสนมากขึ้นเรื่อยๆนะคะ จะพยายามทำคลิปให้กระชับนะคะ แล้วก็เข้าใจง่ายที่สุดนะคะ คลิปนี้ก็จะประมาณนี้นะคะ วรรณยุกต์มีทั้งหมด 5 รูป 6 เสียงนะคะ จริงๆแล้วเราจำเป็นเวลาการพูดภาษาเวียดนาม เราจำเป็นต้องออกเสียงเคลื่อน โฟกัสที่อักษรเคลื่อนขนาดไหม อย่างเช่นเราไปตลาดเราจะต้องมาอะไรอย่างนี้ไหม ถามว่าตามประสบการณ์ซินแล้วมันไม่จำเป็นนะคะ แต่ว่าถามว่าเราต้องออกเสียงถูกไหม ก็ควรออกเสียงถูก เพราะว่าการที่จะสนทนากับคนเวียดนามได้นะคะ เป็นสิ่งที่ยากมาก เพราะว่าสำเนียงคนไทยกับสำเนียงคนเวียดนามนะคะ เขาฟังแล้วเขาอาจจะงงนิดนึง เหมือนคนเวียดนามพยายามพูดภาษาไทย เราพูดภาษาไทยไม่ชัดเจน เราก็งงเหมือนกันนะคะ ทางที่ดีที่สุดคือเราพยายามจะต้องเลียนเสียง ให้คล้ายคลึงที่สุดนะคะ ถ้าไงวันนี้นะคะ ก็ขอบพระคุณที่ติดตามรับชมสำหรับเรื่องวรรณยุกต์นะคะ เดี๋ยวคลิปหน้าซินจะมาสอน วิธีเทคนิคการสะกดคำภาษาเวียดนามให้ถูกต้องเกือบ 100% หรือ 100% นะคะ ถ้าไงวันนี้ก็ขอบพระคุณค่ะ บ๊ายบาย